ใครที่กำลังมองหาชุดแต่งที่ทั้งสปอร์ตและพรีเมียมในราคาสบายกระเป๋าต้องดูคลิปนี้ให้จบเลยค่ะ วันนี้เราอยู่กับชุดแต่ง S-Skirt ปี 2025 ที่มีมาให้ชมกันถึง 2 สีด้วยกัน ไม่ว่าจะเป็นสีบรอนซ์เงินหรือว่าสีขาว ให้เห็นกันชัดไปเลยค่ะว่า แต่ละสีมีความสวยงามและโดดเด่นต่างกันยังไง และนอกจากนี้ยังสามารถใส่ได้ทั้งรุ่น YarisAtiv ปี 22 ไปจนถึง YarisAtiv Hybrid ปี 2025 จะสวยงามขนาดไหนไปดู detail กันเลยค่ะ เริ่มจากสเกิร์ตหน้านะคะ ดีไซน์สีตามตัวรถตัดด้วยสีดำด้าน มาพร้อมกับสติกเกอร์โลโก้ S-Skirt เพิ่มความโดดเด่น บริเวณตรงกลางเนี่ยยังมีแผ่นเพจลิขสิทธิ์แท้อลูมิเนียม CNC ที่รับรองได้ว่าไม่เป็นสนิมแน่นอน ถัดมาที่ฟอนต์โลโก้ 3D S-Skirt สวยๆ แบบนี้นะคะสำหรับใครที่สั่งซื้อชุดแต่งรอบคัน 4 ชิ้น รับฟรีไปเลยฟอนต์โลโก้ 1 ชุดค่ะ นอกจากนี้สามารถเพิ่มออปชันได้ด้วยครอบกระจังหน้าสุดพิเศษ จากชุดแต่ง Drive68 Luxury สวยๆ แบบนี้ วันนี้เราจะเทียบกันให้เห็นเลยว่า ฝั่งที่ใส่สีบรอนซ์เงินกับสีขาวที่ยังไม่ได้ใส่เนี่ยความหรูหราและความพรีเมียมเนี่ยต่างกันยังไงสำหรับครอบกระจังหน้านะคะ ดีไซน์ครอบกระจังหน้าสีดำเงาตัดด้วยสีตามตัวรถ โดดเด่นด้วยแถบสีแดงและสีฟ้า มาพร้อมกับแผ่นเพจลิขสิทธิ์คาร์บอนแท้ Drive68 แบบนี้เลยค่ะ ถัดมาที่สเกิร์ตด้านข้าง ดีไซน์ต่อเนื่องจากด้านหน้า สีตามตัวรถตัดด้วยสีดำด้าน เพิ่มมิติให้ตัวรถดูสปอร์ต พร้อมสติกเกอร์โลโก้ S-Skirt ที่ช่วยให้ลุคโดยรวมดูพรีเมียมมากยิ่งขึ้น และแน่นอนค่ะว่าทุกชิ้นงานจะต้องมีแผ่นเพจลิขสิทธิ์โลโก้ S-Skirt อยู่บนชิ้นงานด้วยทุกชิ้น มาต่อกันที่ด้านหลังนะคะ สเกิร์ตหลังเนี่ยตกแต่งด้วยสีตามตัวรถตัดด้วยสีดำด้าน ดีไซน์ด้วยท่อคู่เรซินทรงเหลี่ยมสีดำเงา เป็นไฮไลท์ของสเกิร์ตหลัง บริเวณตรงกลางเป็นสไตล์ diffuser และมาพร้อมกับไฟทับทิมสะท้อนแสงที่ช่วยเพิ่มความปลอดภัยในเวลากลางคืน ตรงกลางมีสติกเกอร์ S-Skirt และแผ่นเพจลิขสิทธิ์แท้ S-Skirt ที่ทำจากวัสดุอลูมิเนียม CNC นอกจากนี้เรายังมีสปอยเลอร์ ducktail สีดำเงา ที่จะช่วยเติมเต็มด้านหลังของตัวรถให้สมบูรณ์แบบมากยิ่งขึ้น หรือจะเลือกเป็นสปอยเลอร์ยกทรงสปอร์ตแบบนี้ ก็ช่วยให้ด้านหลังตัวรถของคุณดูพรีเมียมมากยิ่งขึ้นอีกด้วยค่ะ และนี่คือชุดแต่ง S-Skirt ที่จัดเต็มทุกมุมมองสำหรับใครที่ใช้รถ YarisAtiv อยู่ต้องห้ามพลาดชุดนี้เลยค่ะ และชุดแต่งทั้งหมดนี้ดีไซน์ by Ter Studio ที่จัดจำหน่ายโดยบริษัท TMC Auto Work ทุกชิ้นงานผลิตจากวัสดุ ABS คุณภาพ แข็งแรง ทนทาน น้ำหนักเบา และมีขอบยางในตัวทุกชิ้นงานเพื่อความแนบสนิทระหว่างตัวรถ ทุกชิ้นงานยังรับประกันการผลิตตามมาตรฐานของบริษัท สามารถสั่งซื้อได้ที่โชว์รูม Toyota ทั่วประเทศ ร้านตัวแทนจำหน่าย หรือทุกช่องทางของ TMC Auto Work ค่ะสำหรับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณสถานที่สวยๆนะคะ จากร้านนิกิวาอิประชาอุทิศ 90 ค่ะ บริการอาหารซูชิ ชาบูพรีเมียมสำหรับใครที่อยู่ในละแวกนี้ค่ะ ก็สามารถแวะมาชิมกันได้เลยค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ ชอบสีไหนหรือว่าอยากจะชมชุดแต่งรุ่นไหนเป็นพิเศษก็อย่าลืมคอมเมนต์มาบอกพวกเราได้นะคะ แล้วก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ ฝากติดตามทุกช่องทางโซเชียลมีเดียของ TMC Auto Work ด้วยนะคะสำหรับวันนี้แก้วก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วค่ะ บ๊ายบายค่ะ